ในประครัที่สีตรงกับันที่ยี่สิ้าธันวาคมสองพหกแข้าพเจ้านางสาวดลพรขอเป็นมระจารพุทธม,มทนตถวา,า,า,ายเป็นพุทโมชาทมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาาริยบูชาอัรบูชาองพระความปฏิเสธเจ้าองค์หลวงสมเร,เร,เร็จโดยหลวงปู่วัเดลนบุสนาตอทั้งครูบาจะเป็นเจ้าของวิชาเจรมณี ขอที่เทวดาเจ้าทั้งหลายประจุมอนุทนาในการสุระยำกับพระเจ้านี้กอภพคุณประธานตั้งแต่คุณบาดาทเทวดาทั้งหลายประชุมบรรดาเถึของพระเจ้าเปสมัยอันควรแก่สุดระยำมันต่อไปโุสถชมเทวดาสมบัติสักวาในสุตตะราค้าสนตุเทวตาสัจมังยังจะสาจตุตกามูกาางสเกยกเมเจรูเปกิริสิขราตัดเดนตระเลคมีมาในดเบระเถชาคามเมอรูวานาคานิกหะวะตุมีเกเ ภูมิจเยนตัเทราชาวชาวิชาชาลลสัมมกาตะนาคาเตันตาสันติเกยังมุนีวาวจนะสาธุเมเสสนันโตธรรมสวรสรวยมรันตาธรรมสวสดการวยมันันตาธรรมสวนการวยมัรันตาบุญส่นนามาริทธิานนโมรัตะสังโตระตัสมานนมรันะสัวโตระตัสมาสัทรัสนะนโมรัะสวโตระตัสมาสัรัสนะ วัสดุสัจจคิริยากถานาถิมีสันนังอัญยังกุตโตมีสันนังวรังเอเตนะเัมาว่าเชนัโมโสติมีรูสัพพตานาถิมีสันนังอัญยังธรรมโมมีสันนังวรังเอเตนะเัมาว่าเชนัโสติมีรูสัพพตานาถิมีสันนังอัญยังสังโฆมีสันนังวรังเอเตนะเจ้าว่าเชนะ้นโสติมีรูสัพพตาอุสุมากระิโกนะโถเจติยากถามหากัลยิกุณาโถอิตาอัตไธยาสัพพานิยังภเริตวะปะระมิสัพพะตุสัโธธิมุตตังเอเตนะ สัจะเชนนะมโหสถสัพพาวามหากรณิกนาถุสายสัพพานินังปุเรบ่าวมีสัพะโตสุทมตังเอเตนะเชนนมโหสสัพพนวามหากรณิกนาตสุยสัพพานังปุเรบาวรมีสัพพะโตสพุทิมุตตังเอเตนะสัจพะเชนนะมโหสถสัพพวาอสมหาสมัยโสเอวามสุตังเอกังสมิงควาสเกสุหะระติ กเป็ดและสมิมหาวัเนมหาดาเปโสังเคนะสัตถิงปัจมาตหิิสตหิสเเหวะอรหันตหิทัสหิโลกาธาตุมิเทวตาเยปุยนสนปิตัวเด็ะวันตนสนายะิสังคะสังขันจะอาตโกจตนัสุทาาายิกานังเทวนังตตตหสีอจังะวาสเกสุวิหเดกกเปดสมิมาวเนมหาดาเปโสังเคนะสัติงปัจมาตหิติปเุสตหิสเเหวะอรหันติหิตมิ เทวดาพภัลันศรีริเิพะควั้นยะเป็นขูสสงคัญจะยนุนมยามปิเอ็นพระคำว่าได้รูกมอุปสกมตาวาพะควตเจปะาสาเสยยาติอัขเทวดาเสียตบนะพละว่โอริศุลสมาชิกต่างว่าภาษาเสียภาษารดปภสารดตังวะปะหังสัมมิชยเอเวอม์สาบาเสสุเทวสุนตานิทาพระควตบุรุตตังสุ อะตั ang, ang ang so, o, alsa, o, ้หัตาเทวตาปักขวัน hmm. ต <cor> ังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาตังสุเอกมันตังยตาขูเอกะเทวตาปัะขมวตุสันนิกอยมังกาตังาภาสีมหาสมัยุยปวันสิงเทวกายาสมะขะตาอาคะตมะอิมังธรรมะสมยังท้าคิตายเยาวาประดาที่สังขติอาตั้งหประดาเทวตาปัะขมวตุสันนิกอยมังกาตังาภาสีตันตระพิฆวสมาตังสุจิตตังอาตโนชุกามังกังสุสาติวานตานิค้เหตุบวายเทียญีรักันติปะได้าติอาตั้งหัวประดาเทวตาปักอขมังวตังสาสน เชตมะเขียนังเยตมาปาลีคังอิตาเขียนังหันจมะเมชาเตจารติสุทาบิเวลาจักุมาตาสุสันตาสุสุนาคาติอะตะโกปราเทวตวปะกมวัโตสันนิเกอิมังกาตังอภาสรเยเกษติพุทธังสานังกตาเสนาเตกามิสันติอะปายาปุญปาหายามนุสังติหังเทวะกายัย่างบริบูรณสันติติอะตะโขภกระมวาปิขุอามันติสิเยปุเอนาปิขเวทัสสุโลกาตัสุสุเทวตาสันนิบริสังขันติต่สังกตังรัสนยะปิกขุสังคัญจะ เยปิเทปิคเวเอหิสุเดรมาธานังอนันโตสัมมาสัพพุทธาเตสัมปิพระกรวันตานังเอตตาปรมายวะเทวทาสันนิปริตาเอหิสุสยะถาบิไมหังอิตาหิเยปิเทปิคบีพระพิสันติอนาคะมาตานังอนันโตสัมมาสัพพุทธาเตสัมปิพระกรวันตานังเอตตาปรมายวะเทวทาสันนิปริตาพระพิสันติเสยะถาบิไมหังอิตาหิอาจจะคิสมิปิคเวเทวะกายานังนามานิคิต่ยิ่งสมิปิคเวเทวะกายานังนามานิเทียดิสมิปิคเวเทวะกายานังนามานิตังสุนาตาสสาธะสัง మనసిగరవత పరిసమితే యమమదిని గోదేవి కుపకమతో ప్రసమః చిత్త తవజా శీరోకమనుకసామియ సపుమనసితా యసితా కిలేక ఫరమితంద సమయితా పోతుజేవ వసనినా లభహ సభి సంభన పోతా తర్మస సతవి ప్రసన్నమ నవేరా పింజ్యోపయత దైవమనిక పరివతవే తతో అమదయి సధా సవఖే సనేనతే దేవకయ భగంద తవిసనత భిఖువు తేజ తపమక కారణసః ప్రసససనం เอซัมมาทอรังอุญญะนะมะนุสสานังอัปปะเกจะระมะตะคงสาสังฆะทัสสะริงตะตังอิเกจะสะนะมะนุสสานังมะทะสุงอัปปะเกนะตะมะตะคงทีที่ศาสดาภะวะอะหังปะฏิสะภางะภิณิยะอุงกิตะมะนุตะกุมะตะโตอะเมริหะทะสะวะเกสะเนระเตเทวะกายะภิกันตะตะวิชะนะระภิกขุมนิโมหังติอิสามิขิริอะนุภะวะสะวะสัตตะสะสะวะยะขะพุมะกะภิระวะทะวาอิธิมานโตสิริมานโตมะนะมะนโตนะสิโนมะตะมะนะภิกขุมะเมโกนังสะมะติงะนะ Sasaha sahe ma wata nya kananata wanino, iti manto siri manto manto nato nasi nomoto mana api kamuge <coughs> konang samete ngonang, sa takir ari sa hasa nya kananata wanino, iti manto siri manto manto nato nasi nomoto mana api kamuge <coughs> konang samete ngonang, itete sola sa sahasa nya kananata wanino. เถมนโตเตเถมนโตวะนะมะโตนะสะระโมตมะนะอภิกัมมิกโณสังเมติงโณนะเวสสามิธาปัตตัสสะธายะคะนะนะตะวะเนโนยะติมันโตเสติเถมนโตวะนะมะโตนะสะระโมตมะนะอภิกัมมิกโณสังเมติงโณนะคุมเพโรราชาคะเอโกโวราสานิเวสานังวิเนยังสัตตัสสะสังยะคะนะวะเยโรปะทะติคุมเพโรราชาคะเอกะสะปะคะสังเมติงโณนะโพเรเมตะติสังราชาตารโทปะสะดาติกันตะภะนะอธิปติมาราชาอิสสิโสโพธะเปทัสสะภาโวธะนะมามะภะลา อิทธิมนตตินตตวนาอัตห่สิรมนาริกมภิุนังสมติมนังตักขีันจาริสังราชาวรหุตปัสสะติคุปตะนังอที่ปติมหาราชาสัสุตะปะสาภาโตะนะมะะลาอทธิมนตตัิมนตวานาินตหสิรมงนาริกมภิคุนังสมบติมนังปชิมัาริสังราชาวิโรโตปัสสะตินาคานังอธทปติมหาราชาสสมุตะปิะสาภาโมะละมหะพลาอิิ บุตรตาจาที่สังฆราชกบูตตปภาสาสถิตยยขานงานที่ปฏิมาราชาสถิตสบุตเปดัสสะพระหัววธนมาหาภาลายที่มันตุติยมันตุวนมันตุนาลมะพิการพิภูนังสมิเตงวะนังปุริมาทีสังฆตาะโถทักขีในน้วิรุัหโกปชิเมนะวิรุฬโกกบูตตาทีสังจตารเตมาราชาสมนตาจตุโรที่สาธาธลรมานาตาสุงวะในกบรวทัไปเทสัมมายาเมตนสักกูบุจันิกาสทา มายาโกเตนทูเทนทูพิภูจากพิภูโตสาหัตจันเทนุกรมะเสถุถุจากีนุกรรมตุนิกรรมทุนจาปานาโทโอปะมันโยจาเทวสูโรดจมาตานิจิตาเสโนจากันตะโกนะโรราชาสันตะจากูอาคูมัจจิโกจิวะติมพุสุริยวัจฉัยไสเตจันยิจาราชาโนคัตพัสสัรอาชพิโมทมานาไอภิกรรมภิขุนังสมิติวมนังอาตะกุณอาภาษานาคาเวสาราสหัตตัชกากรรมราสัตระอาคูปยากาสายเิพิยามุนาทัตตะนัตธะจากูนาไกยสศีโนเอรามโนมานาโกสุปคัสสมิติวมนัง เยนะคาราเจสาสารันติทิภาติชาปะสิวิสุตัจฉะคุปะหายะสาเตวะนะมะสะปัตตาสิตารสะปะนะติเตสะนะมันอภะยะทานคาราเจนะมาเสสุปะนะมังเขมะมังกะสีปุโตสันนะหะหิวะจะปะเวนตานะกาสุปะนะสารังกะสุปุโตอะชีตาวะชิระขันเทนะสัมมังังสนาสิตาปะทะโรวะสะวะเถะยะมันโตหะเสโนกาลกัญจามหาวิสสะมาสุราถานะเมฆะสาเปปัจจะติเจติเจติจะปาระโทนะมุจิตสา สนจักรพระเนาสัพเวโจนาม่ากาสนยธมะปนเ้นางของพระธรรมบมงสมิตรีพระัตทวีผนังสมติวานางอโปตะเทวาประจัไโชวยากะมงอรุณาวรณาเทวาสมุทยสาสะเมตตากรุณากายิอาโกวะสัสีนท้าเสสะกายสพเพนะตนิยมมันตุเชิมันตวนะมันตวระนมิการมงพิขุนางสมิติวานาง พุทธะเทวาสาลิจาอะสัมมาจะทะเมยะมาจนะสุภะสัตเทวาเทวาจนะมะภูรังกิตาสุริยะสุภะสัตเทวาสุริยะมะภูรังกิตานังขะตะนิปุราเกตวะอะกุมาตะละมากะวะสุนะมะสวะเสตุสกะภะคะปุเรนทะโทนะเสเตสะหะคะยะสัพเพนะนะตะมะณีโนอิติมังตุสิริมันตุวันนะวันโตยะหะสิโนมังตุมานะอะวิกะมะภิกุณังสัมเมติงะนังอัตตะกุสัพพะเทวาจะลัมมะขิสีคะริวะอะเรตะกะสะโอชาจะโอมามุภาณีปะเสโน ปรุณาสาธมาจะอตุตาจะอเรชกะสุรยะรุจิราอะกุอะกุวะสะวะณีเสโนทัสเสทะหะกายะสัพเพนะตะวะติโนเอจมันโตสิริมันโตวรรณมันโตนะเสโนมะทะมะนาอภิกามังพิกุนาสัมเมติวะนะสัตตนามหาสัมมนามนุสสามนุสสะทัมมาเกถาปะรุสิกะอะกุวะปุโมนะปุสิกะอะตุมังอริโยเทวาเจจะวิโตสะโนปารคะมะหะปารคะอะกุติมะนะเสโนทัสเสทะหะกายะสัพเพนะตะวะติโนอิติวันโตเจติมันโตวรรณมันโตนะเสโนมะทะมะนาอภิกามังพิกุนาสัมเมติวะนะ သောကာကာရောมหาร ණ ာအကုဝေခနသ္သသာဘုသာတက္ခယဟာပမုခာအကုသောဝိစ္ဆခနာပထမတထရခသမိစ္ဆကဒဟ సే နုသရိယံအခါပသနုသိသိဝသတိသစေတဟာကယဇဖေနလင်းနုအိသမန္တောစေမန္တောမနမတဟ సే နုမတမနာဝိကမံဘိက္ခုနံသမဒိင္မနံကေမိယဒုသယမကရကရဟ సే နုသဘိတကာလမစေသာဒုတိနမဇာမာနိမနရတနုအကုဝတခုကနိမေတာ สัทเทยะกายัสสะเพนะโตนีโนนามันโตเตยะมันโตวะนามันโตนะสโนมะตมะนาเปกะนังยิกุนาังสัมมิติฆะนังสัทเทยะจะวะนิกายัสสะเพนะโตนีโนนามันวะเอนะอะกาจงเยตันเจริยะนะคะพะวะทัสสะติมังคิรางฆะตินะนามันสาวังทะเกมะฆาตารังนะคังจาธังวะอัจฉะริตังสุปะสัมปะระมะโตจะปะไตติมุนสะหะสนะังกุมารวะติสะโยวสัพพะคะสัมมิติฆะนังสัสสะพะมะโรกะนามะหาปะมะมะกะติตะติอุบะปะนุจิมันโตพิสัมกายะวะหะสิโส นเศรษฐศสร์คูปเจก็ว่าโซดนุสเนติตเต้แต่จะเสพปินเต็มทีจะไปจะาเกนมาแล้วเศรษฐศาสตเป็นการมีปัญหาสกนัสนัสมาที่ยังเอกจากคณะศาสตร์คณะศัลย์พระธรรมทูตสมนตาเปรีวาเรตสัมมาวุฒิตากูชจนัอิติตาอิติตาธรรมมหาเสนกนหาเศรษฐนังเปใสยิปันินาตาลามหาจาสรงกฐมานาเฟระวังยังขะพุทธโกเบโคชนะยันโตสวิชโก ตัสโซภะจาภาติสังโฆสะยังมะเสตะจะสัพพังอภิญญายะปะวะเกตะวะนะจะกุมหาตโตอะมานังสะตาสัพพเกสะเนระเตมะนะเสนะปิเกนตาเตมิสะมนาถาภิขะโมเตจะตัพพะกะรุโณปะภาสะสะนังวิตาระเกหิปะกามุเนสังฆะนังปิจะโยสัพเพวิรัตสังฆามาเวตัญจะโนมังดิสะโบทิสัพพเกเตเสนะสุตาติโพสโชจละสะยะปะรากระนะเมวะโบทะเตจัสสะรตัตยะธัมมิกาเตชะปะเสทธิ ปสิทธบาลารายะปรเมศราจิพระมมณอินทาจัตโลกคพีรักกาสมุทาปุตุงการจัสพรมาชัยยะปสิทธิปมันตุเตช้ใช้ยะธรณิธรณิอุตติอุตีนิอัตีช้ใช้ยะคาคนะตันิสัยนิราใสเสนาเปรุราชะผลแลชีช้ใช้ยะคัมพีรสโสพินาเคธนาคีปิสัจปุการีช้ใช้ยะตวนิมิตาโรคีช้ใช้ยะเสิขีสุทธาธานะมุขชา ชัยชัยยมรณมงกศาสตราชัยชัยยสัมปทินะคะโกลหันตังชัยชัยยคันสะคุณนตฺตุงสภรภุจงสิงหะพยักขทีวาชัยชัยยวรณมงกญาตราสิทะสิทะเสนารีบุญสุทีนรทีชัยชัยยสุขะสกาสิวิเยชัยยชัยยตรเนตฺตเลสสสุเยยชัยชัยยตรณีสติสัทธาชัยยชัยยมงคลราชญะวะวะคิชัยชัยยวรณยคิชัยชัยยราชะชัยสุระเกษุระเตชา ชยชายยะครเมตขนาชายชยะรอาชาธิรัสัชัยชยชายยปัทภิกษพังชยชายยาอรหันตาปเจกุตสาวังชยชายยามเฮสุรุหะรุหินเทวาชยชยยประมาสวรคงโวชยชายยะนาโงเิรุหะโกวิรุปโกจันิมาลวอินโทจะเป็นนตโยจะกุเบรวะรุโนปิจะอาคีวโยจะปัชชนมขกงลหัตตะตะโกอาธาราะมหาเทวาเศรษสตา เิตาษาอาทยโยอิสินสาวกสาพ s a b ชยารมุขนตุเตชยะธโมจสังโฆจะทาสะปารุจชยกลงเอเตนะชยะเตเชนะชยะสุทธิบันตุเตเอเตนะพุเตเชนะหุตุเตชยะมังคลังชยโวิรตรศสรีมตโตอายมารสสะจะปะปิมตโตปราชโยุอโคสยามปิมาเทปโมทิตาชยะตาตพรหมค่ามามเสินชยปิุทธศาสรีมตโตอายมาราสสะจะปะปิมตโตปราชโยุอโคสยามปุถิมาธปโมทิตาชยะตาอินทคนามะเสิน ชยบิบุตศาสนาเสริมาโตอ่อยางมาราสจะปัปิมาโตปราชโยโอโกสยบบุทิมเทปมเทตาชยตาตาเทวะขานามไมเห็นสีนุชยบิบุตรศาสนาเสด็จมาโตอ่ยางมาราสสจะปัปปิมาโตปราชยโอโกชยบิบุทิมาเทปโมเทตาชยตาตาสุปนากข้านามไม่มหิสีนุชยบิบุตราสนาเสด็มาโตออยัง มานะสัจจะบะเบมะตะพะราชะยะอุกุสยะนะโพธิมัตถิปะกุฏิตัสสะยะตัตตาสัพพะมังคะนามหิสีโนสะยะนตะปริยะมุนิสักกายานังอะนิพะทิโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชะยะสุเสมังคะเลอะปะราชิตะปะลังเกสีสะปะทัมอิโปกะริอะภิเสกะสัพพะปูจานังกะปะตะปะมุตติสุนะกะตังสุมังคะลังสุภาภาตังสุสีตังสุภะโตสุหุโตจะสุจิตังพรหมะเตสุปะทักขิณังกะยะกังมังวะจะกะมังวะทักขิณังวะทักขิณัง มนุกษะมังกรนิชิเตปตาขีนาบตาขิ้นาเนีกาตบันาลพันดาษีปตาขิเนียเตยาราตาสุกิตาบรุหะพุทธศาสนเนีอราสุกิตาหุาสหะสัยยยติสยตุกโตเยเทวาสัมมิงานิอาิข้าตาทีข้ายุกาตะของตุสุกิตาขอสัพพะธาไการสัพพะสัตนาขตุเชนนาสานังยะกะริปันาเตสองสเปยเรนตุดโนราธา แิตตากิเป็นเว่าส in ั Hence, ุวสสาวรหกาโรคาจักมาตสังนินิวาเรนตจะสัพะธากายาสุขังจตาสุขังอรหันตุเยถาอรหังสุธรรมะนิยามวสุตังเอวามสุตังเอกังสัมปญะพระเขวาสาวะทียังมหายาลิเจัรวาลิอานาเกตกะเป็นที่กระสาอะราเมตันตะโขพระคะวะตันตะนาโขพระวอพิะกูอามันเตศ พิฆวติพันเด็ดเพิฆตเป็สงฆวเอตธวจอุปทาวะพิฆวติธคตาอังอรุปทานวะธคตานังทิตาวสสาตุธรรมเทศตธรรมอิยามตาสเพสังคาริจติตัณนาธาตุสังิอภิสมติอภิสัิอภิสมธรรมอจิติเทเสติป็ญญาปิปัฏฐปิวิัติวิปิวัตินิกรุจิสเพสังคาริจติอุปทาวพิฆวตคตานังอรุปทาวะคตานัง ทิตาวสาตตธรรมทิตตาตมะนิยมัตาสัพเพสังขาราทุกาติตัณฑาคตเปสัพพุจติอภิสมิิอภิสัพพุจตวาอภิสมิตตาวาอจิกติเทเสิปัญญาเปติปัะเปติวิวรติภิติอุตตรติสัพเพสังขาราทุกาติอุปทาภิกขวราคตานังอนุขทาวาตถาคตาานังิตาวสสตตุธรรมทเตตาธรรมะนิยมตาสัพเพธรรมานตาติตัาคตเปสัพพุจติอภิสมิิอภิสัพพุจตว วิวรรณะติมีปัสจติอุตานิกโรติสัพเพทำมาอนัตตาติอิทธามบุญจักภะวาอันตะมานาเตปิภูพะกขมาโตภาสิตังอภินันตุเตโลสุภเท迦รัตนค้าถาอันติตังนานะวะคะเมยานะปะติงเกนะคะตังบุคุณไม่ควรตามไปถึงถึงที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่เพิ่งพรมองเสียจยังไม่มาถึงยะถาติตะปะหินันตังวัดนันจะอนัคตังสิเป็นอดีตก็รล้วป็นอดสตเป็นอนไรพวก็ยังไม่มาปัจจุบันจะโยทำมังขาตธรรมอิปัสสติ อสังฆิรังสังคุปังตังนิธานังกรุหะเยโพธะเนหิธัมมังกะกะชะพรอะนะทีนะยังแจ่มแจ้งมัยโยคงแข็งกับคนพูดและการเจตนาน้อยอะจะวะกินสามารถตอบบังโกสัญญามะนางสุรีกวันเพมะกิริต้องทำวันนี้ใครจะรับความตายในพรุ่งนี้นะเฮโนสังฆะรันเตนะมหาเสณินะมะโซนาพะโมกัมมะภะเพตะมะโซนาสัมมิทะนะมาเกมีโซนาปราหูเอวังเมหาระเป็นอะมาระตะมะระเตต่างตะเมวันเตกะระตะเตสันโตวะจิกะเตมะณี มื่อน,นี้ผู้สงบจ้องเก่าได้พูดมีความเพลียเช่นนั้นไม่เกี่ยวกันนักกรรมการเพื่นว่าผู้ปัญญาหนื่อยเพียงนาทาีเดียพระนะ่าชนบอสวดธรรมะสั่งไปครับป๋เจงค่ะว่าปัจจะไปคนะสัพเพสังขารานิจาสังขารเคลื่อนร่างกายจิตใจรูปทรรูปั้มทัง <c oughs> ้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เได้เกิดขึ้นระดับไปไมื่อผ่นานไปสัพเพสังขารทุกการสังขารเคลื่อนร่างกายจิตใจ แรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมาผูกคนแยกเพราะเกิดขึ้นแล้วการจบตายไปสพเพธรรมาราตตาเสังขลาดทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตัวของเราทุกังชีวิตทางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกังมรณะ้นำความตายเป็นของยั่งยืนอาว่าสั่งไม่ยัางมรณะมริตพังอนื้อจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสอนนางเมชีวิตทางชีวิตของเราเป็นพระมีความตายมาที่สุดรอบชีวิตทางมียนียต่างวชื่อเวาของไม่เที่ยง มาดานางเมนิยตังกวามแตกของราเป็ของเทียนวัตตะคนที่จะสังเวชอาย,ยังกายอยู่อายุรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณอกันปราศจากวิญญาณชวนทัวก่อเทิ้งเสร็จแล้วอาิเนนสตติจากนอนตามปัตตะเองซึ่งแผ่นดินการดึงข้างอีวันประโดยชน์ดังว่าท่อนไม้และท่อนเพลินนี่ว่าสังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จะว่าได้สังขาราสังขารทั้งหลายแม่เที่ยงเนาะอุป,ปะทะาทะวิยะธรรมนิโรมมีความหมายขึ้นไมีความสบายเป็นธรรม,ม,มาดาอุปาชิตวานิโรสันติแค่นกับขึข้นหลับไป ในสังคมผสมสุขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายไปสุขอย่างยิ่งสเปสัตตามารันติจะสัตนายทั้งปวงได้เป็นสัตหลายทั้งปวงที่กำลังจะตายอยู่เมรงสุจะไม่ได้เสดที่ตายแล้วกำลังจะตายตาเทวะหังไม่ได้เสดแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันน่าจะมีเอตสังสัยโยความใส่ความแต่ย่อมมีการเราเลยบทสุดไม่ตายอย่างเกียจจิยังเกีจิกุบสถานการมัสัพหิปัทธิกาตังปุรานโงอนโมชันตุสุนันตุโคตุเยเทวะสมิงธานี อธิกะตะติขะยุกะสัตตาหังตุส <reci> ุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุมะตาปิตะสุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุสัพพะยะติขะสุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุสัพเพอะยะติขะสุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุสัพเพปิสังสัพพะยะกะสัพเพวะตะสุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุสัพเพอาจาริยุปัชชะยะสุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุสัพเพนะขะตาสุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุสัพเพเตวาสุกิตาหังตุทุกขะปะโมจังตันตุสัพเพสัมมะตินังสัมมิชะนตุองค์บอสส นะโมบริสสโตอะคะติมะเยติภาวะนะโมบริสสโตอะคะติมะเยติภาวะนะโมบริสสโตอะคะติมะเยติภาวะปะฏิทานะคาถายาเทวะตาสติวิหาระวะเสณีสุปะกะเรวะปะฏิคะเรตะหิงตัสสะมะทะเนนะพะวะนตุโพชิตาสะโสติกันะระสะวิหาระมันตะเลเทราจะมะชานะวะกะจะภะกะวะอะระมิคาถานะปะฏิอุบาสะกาขะมะจะเจสะนิกะวะเจสะราสัพพะนะโพตะสุคิตาพะวะนตุเต สารุชชางเปจนสัามวาาสังเสริฐสังเสริฐธาตชาตาอัมุปปาริกาที่ยานิการธรรมวังปฏิจจเตสัพเพปิโตภาษาการสังขยัง้าตูเจรังสังมตมะทาราุราสังโตุสมะโควะอัธยาจะตยจะอเมรัคสังามสัพเพปิธรรมจาริโนวัตเทสปะบุรยมาสัมธมเมยะปเวทิเตภาษาาตุสัพเพปิปานิโนูทศสาสนสามารถแสวาวสันตักนเชโัสต ผู้ที่พาวยสัตตานังสมิทานสมิทางเนตุมีทานหงมาตาปิตาจัจราชังนินจังรัขันตุปุตตะกังเอวังทำไมนัลลาชโลปชางรักขันุสัพพันาเทวะตตโยชนะคาถาทุกขปตาตานิทุกขะพยาปตาตานิพยาโสกปตาตานิสกเขาดูสัพพวปาลิโนเอตาวตาจามหิสัพปตังปุญญาสัพปังสัพเพเทวามโนทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังนัตนุสัจญา Sirana kala sapat apa apa na pira ta hantu pasanu te wata kata sup mangkon kata udu sapang su makana na kala te wata sapa wata na pa bana to te hundu ni na tarang udu sapang su makana na kala te wata sapa te manu pa bana to te hundu ni na tarang udu sapang su makana na kala te wata sapa te kana pa bana to te hundu ni na tarang sapi wata bala pata pa sekena jepara ngahantana te na na kam tami sapa su ਸੱਬੇ ਪੁੱਧਾ ਬਰਾਪਤਾ ਪੱਜੇਕਨਨ ਜਾ ਫਰੰਗਹੰਤਨੰਦੇਹਨਨ ਕੰਮਤਾਮੇ ਸਪਸੰਗ ਸੱਬੇ ਪੁੱਧਾ ਬਰਾਪਤਾ ਪੱਜੇਕਨਨ ਜਾ ਫਰੰਗਹੰਤਨੰਦੇਹਨਨ ਕੰਮਤਾਮੇ ਸਪਸੰਗ ਸੱਬੇ ਪੁੱਧਾ ਬਰਾਪਤਾ ਪੱਜੇਕਨਨ ਜਾ ਫਰੰਗਹੰਤਨੰਦੇਹਨਨ ਕੰਮਤਾਮੇ ਸਪਸੰਗ ਸੱਬੇ ਪੁੱਧਾ ਬਰਾਪਤਾ ਬਤਾ ਬਜੇਕਨਨ ਜਾ ਫਰੰਗਹੰਤਨੰਦੇਹਨਨ ਕੰਮਤਾਮੇ ਸਪਸੰਗ ਸੱਬੇ ਪੁੱਧਾ ਬਰਾਪਤਾ ਪੱਜੇਕਨਨ ਜਾ ਫਰੰਗਹੰਤਨੰਦੇਹਨਨ ਕੰਮਤਾਮੇ ਸਪਸੰਗ ਸੱਬੇ ਪੁੱਧਾ ਬਰਾਪਤਾ ਪੱਜੇਕਨਨ ਜਾ ਫਰੰਗਹੰਤਨੰ สภพพะาชาประตาปเจกนันจ้าพระงหัมนนันเทนะและคำทำสัพพสูรสภูเพระาาประตาปเจกนันเจ้าพระงหันตนนเทนะแัคสรพพสด้วยอำนาจแห่งบุที่ระเจ้าลูกศอสรยาพุทธมนี้าพเจ้าขอใราเกล้าพิจารเป็นพระราชาลูกนยสมเด็จพระนางเจ้าสุิเกศพระบรมชนีพันปีหลวงพระเจ้าสุธมัญคาลัยกรณีสารบุญสนี้ทุกนสรัิมลกับพรเจ้าและนำพิษสุบสุเสถให้เกล้าพระบาไป จากทุกโศกลวันตระทั้งูให้มีแต่งในได้สุดเดดมั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทมคำว่าไม่มีหดยากยากจนขอจะได้มีคราพเจ้าหนไม่ถูประเสริฐคอยพระเจ้าปสัมาอทีตั้งมาในพระธรรมคำสอนองสมเด็จพระสัมมาสัพพุรธเจ้าแดะเงความยงใหตลอดกาลนานอกทั้งของเทพเ้าาทั้งหลายเูได้มนรรมารกันในคนี้โปรดประสิทธิประสาทพอน้อมส่งและข้ามงคลประสรทสมมงคลพราะปิตายาถถือทั้งป่าและไร่เราเราถึงสมคุกสมบ์ทั้งหมดทั้สิ้นอโมเดางขน้น ให well, ้เป็นพระนภาพพนภาพไม่ได้ทรัมศินั่นเปรนเสด็จมงคลแก่ผู้ปกองและผู้จระบการเติม